ธนวัฒน์เกษมรัตนเศรษฐ์อายุ หกสิบห้า ปี อาชีพดูแลงานก่อสร้าง หรือเรียกง่ายๆว่าเอ่อเป็นคนคุมงานก่อสร้างเนี่ยแหละครับ มันเกิดจาก ตอนที่ผมไปทำงานสร้างถนนที่แม่สอด แล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยผมไปแวะที่ปั๊มน้ำมันแถวแม่สอด แล้วเกิดอาการวูบ วูบแบบ ชาตั้งแต่หัวจนจรดเท้าเลย คือชาเรียกว่าชาทั้งตัว ปกติเนี่ยผมจะสู้ด้วยการขับรถไป แต่ปรากฏวันนั้นไม่ไหวก็เลยเรียกหนึ่งหกหกเก้าก็คือพวกกู้ภัยนะครับ ในที่สุดกู้ภัยก็มาแล้วก็นำส่งตัว เอ่อเข้าโรงพยาบาลนครหลวงแม่สอดนะฮะ อยู่ในฐานะคนไข้วิกฤต เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ตอนที่ผมนอนนอนอยู่บน ห้องห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยแล้วก็ติดเครื่องติดตั้งเครื่องมือหลายชนิดที่อยู่ในตัวผม ทั้งหมอระดับรองผู้อำนวยการซึ่งมีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจ และก็หมอที่เชี่ยวชาญทางด้านโรคหัวใจเป็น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 หมอธรรมดาเนี่ยนะฮะแต่ดูแลด้านหัวใจเนี่ย เขาก็มายืนอยู่ข้างๆเตียงแล้วก็อธิบายผมฟังว่า อาการที่ผมเป็นเนี่ยอันที่หนึ่งที่วินิจฉัยเลยคือหนึ่ง เส้นเลือดหัวใจตีบสองไขมันอุดตันในเส้นเลือดสามหัวใจเต้นผิดจังหวะครับ คือคืออยากให้สังเกตอาการของคนที่จะเป็นอาการอย่างอย่างอย่างที่ผมเป็นเนี่ยนะฮะคือมันจะเกิดจากการตื่นนอนแล้วมึน ศีรษะชานะฮะแล้วก็ชาตามมือตามเท้าหรือว่าบางทีก็เหมือนกับคนจะเป็นลมง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจาก เส้นเลือดมันเกิดจากอาการของหัวใจทั้งสิ้นมันจะเกิดขึ้นแบบ ฉับพลันนะฮะแล้วมันก็จะหายไปถ้าเกิดขึ้นแล้วหมอสามารถไปหาหมอได้ทันทีแล้วจับอาการได้จะรู้ทันทีว่ามันเป็นอะไรนะฮะหลังจากทานยาหมอหมดปุ๊บผมก็ผมก็ไปโรงพยาบาลที่ผมทำประกันสังคมไว้แบบไปตามนัดอ่ะไปตามนัดหมอก็ก็ตรวจเลือดทำแค่ อี จี อาร์ ฮะทำทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังก็ยังก็ยังบอกว่าแต่เส้นเลือดหัวใจอุดตันอยู่นั่นแหละนะฮะ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ย ในเมื่อหมอไม่จ่ายยาฮะเพราะหมอหมอหมอบอกอยากดูอาการอ่ะผมก็เลย ไปคุยคุยกับแฟนเนี่ยซึ่งแล้วแฟนเขาก็เลยแนะนำให้ลองทานโอลิซ่าดู นะฮะเพราะผม มาอ่านดูแล้วพบว่า โอลิซ่า คิว เท็น เนี่ย มามันมีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดไขมันในระดับเส้นเลือดฝอยนะฮะซึ่งซึ่งซึ่งหัวใจเราเนี่ยมันมีเส้นเลือดฝอยตามที่ผมทราบจากหมอมันมีเส้นเลือดฝอยจำนวนมากแล้วเวลามันไปอุดตันมันก็จะทำให้เส้นเลือดเนี่ยไปหล่อเลี้ยงหัวใจไม่ดีนะฮะมันทำให้แล้วก็ส่งผลถึงสมองแล้วก็ทานก็ทานโอลิซ่าก็ทานอย่างจริงจังเลยก็เช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดนะฮะไอ้ก่อนนอนสองเม็ดเนี่ยมันทำให้หลับสบายด้วย ก็ไปเจอคุณหมอโรงพยาบาลชั้นนำในกรุงเทพ ท่านก็ตรวจเลือดอีกเหมือนกันพอตรวจแล้วท่านบอกไม่ใช่แล้วล่ะ เอ่อไอเรื่องเส้นเลือด ไขมันอุดตันในเส้นเลือดเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่มีเพราะตรวจแล้วไม่พบนะฮะสันนิษฐานว่าผมเป็นที่เป็นแน่ๆก็คือ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ผมขอฝากเตือนไว้สำหรับคนที่มีอายุ อย่างผมหรืออายุน้อยแต่ว่าเรื่องการรับประทานอาหารระบบโภชนาการไม่ดีเนี่ยนะฮะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างตัวผมเองเนี่ยข้าวขาหมูข้าวมันไก่เนี่ยนะครับมันก็เกิดไขมันสะสมในร่างกายนะฮะจนเป็นที่มาของอาการของผม วันนั้นน่ะที่ถ้าผมอยู่ห่างจากหมอผมคงตายไปแล้วเพราะความดันผมขึ้นขนาดไปถึงโรงพยาบาลแล้วความดันผมขึ้นถึงสองร้อยยี่สิบนะฮะซึ่งซึ่งอยู่ในขั้นโคม่าและต่อมาเนี่ยถ้าผมไม่เจอแกมมาออริจินอลเนี่ยผมก็คงจะต้องถูกมองในลักษณะของคำว่าเส้นไขมันอุดตันในเส้นเลือดแน่ๆเลยมันก็คงจะต้องรักษาไปผิดทางแน่เลย